สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เราก็กลับมาอีกแล้วนะครับ ในตอนนี้ก็เป็น ตอนที่สองแล้วนะครับ ที่เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับนักบุญยอแซฟนะครับ ในตอนนี้นะครับเราจะมา พูดถึง ประวัตินักบุญยอแซฟนะครับคร่าวๆที่ปรากฏอยู่ในพระวรสารสี่เล่ม ก็คือมัทธิว มาระโก ลูกา แล้วก็ยอห์นนะครับ ซึ่งในพระวรสารนี้นะครับ เราจะเห็นว่าปรากฏ เรื่องราวเกี่ยวกับนักบุญยอแซฟเนี่ยน้อยมากเลยนะครับ ไม่ได้บอกด้วยว่านักบุญยอแซฟเกิดที่ไหนนะครับ หรือว่าตอน วาระสุดท้ายของชีวิตเป็นยังไงนะครับ และที่สำคัญนะครับ ในพระวรสารก็ ไม่มีบทพูดของนักบุญยอแซฟเลยนะครับ และในพระวรสารนั้น บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับนักบุญยอแซฟอย่างไรบ้างนะครับ ทีนี้นะครับเราไปดูใน เริ่มจากมัทธิวบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งนะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ลำดับพระวงศ์ของพระเยซูนะครับอ่าในนั้นก็จะบอกว่า นักบุญยอแซฟนะครับ ก็คือบิดาเลี้ยงของพระเยซูนั่นเองนะครับ ซึ่งในพระวรสารนะครับ เขาก็ได้ระบุไว้ว่านักบุญยอแซฟนะครับ ก็ได้อาศัยอยู่ที่นาซาเรตนะครับ แล้วก็ได้มั่นกับ ผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อมารีนะครับ ก็ได้มั่นนะครับ แล้วก็ พูดถึง ทูตสวรรค์นะครับ ได้ไปเข้าฝันนักบุญโยเซฟนะครับ แล้วก็บอกว่า ลูกที่จะ เกิดมาจากแม่พระนะครับ ลูกของแม่พระที่แม่พระกำลังตั้งครรภ์อยู่เนี่ย เป็น ลูกของพระเจ้านะครับ แล้วก็ให้ตั้งชื่อเขาว่าเยซูนะครับ นักบุญยอแซฟก็ตื่นขึ้นมานะครับ แล้วก็น้อมรับพระประสงค์ของพระเจ้า นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ได้ระบุถึงตอนที่ แม่พระนะครับ แล้วก็นักบุญยอแซฟนะครับ ก็ได้เดินทางไปเบธเลเฮมนะครับ เพื่อที่จะ สำรวจสัมมโนประชากรนะครับ เขาให้ไปจดทะเบียนสัมมโนประชากรที่บ้านเกิดนะครับ นักบุญยอแซฟก็เลย ไปที่เบธเลเฮมพร้อมกับแม่พระ ซึ่งณตอนนั้นแม่พระก็ตั้งครรภ์ ท้องแก่พอสมควรแล้วนะครับ ก็เดินทางไปที่เบธเลเฮมนะครับ จนสุดท้ายนะครับ พระเยซูเจ้าก็ประสูติที่เบธเลเฮมนะครับ ก็ประสูติในคอกสัตว์ ตามที่เราเข้าใจกัน ตามที่เราได้เรียนกันมาในวันพระคริสตสมภพนะครับ นักบุญยอแซฟก็อยู่ในเหตุการณ์ครั้งนั้นด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ อย่างที่เราทราบกันว่า เมื่อ กษัตริย์นะครับได้ รู้ถึงการเกิดมาของพระเยซูนะครับก็ เป็นทุกข์นะครับแล้วก็ สั่งให้ฆ่าเด็กทารกทุกคนนะครับ เด็กทารกทุกคนก็ถูกฆ่าหมดเลยนะครับ ทูตสวรรค์ก็ มาบอกนักบุญยอแซฟนะครับว่าให้พาทารก ก็คือพระเยซูนะครับ แล้วก็แม่พระหนีไปที่อียิปต์นะครับ แล้วก็ทั้งสามก็ไปใช้ชีวิตในอียิปต์ซึ่งชีวิตในอียิปต์ก็พระวรสารก็ไม่ได้ระบุไว้นะครับว่าไปพักอยู่ที่ ไหนไปทำอะไรบ้างนะครับ จนเมื่อเหตุการณ์ดีขึ้นนะครับ ทูตสวรรค์ก็บอกให้ นักบุญยอแซฟนะครับกลับมาเหมือนเดิมกลับมาที่ นาซาเรตนะครับ แล้วก็เหตุการณ์ก็ข้ามไปตอนที่ พระเยซูอายุสิบสองปีนะครับก็ นักบุญยอแซฟแม่พระแล้วก็พระเยซูนะครับก็ได้ไปที่พระวิหารนะครับ ไปที่พระวิหารแล้วก็ ตอนกลับเนี่ยนะครับนักบุญ ยอแซฟกับแม่พระก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าพระเยซูก็อยู่ในพระวิหารนะครับก็ได้พูดคุย นะครับพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญพูดคุยกับธรรมจารย์ในพระวิหาร นะครับ ได้พูดคุยจน นักบุญยอแซฟกับแม่พระนะครับก็รู้ว่าพระเยซูหายก็หาตามหาตามหาจนไปเจอ พระเยซูที่พระวิหารนะครับตอนพระเยซูอายุสิบสอง เรื่องราวที่บันทึกเกี่ยวกับนักบุญยอแซฟก็จะมีแค่นี้นะครับหลังจากนั้นก็ไม่ได้พูดถึงนักบุญยอแซฟอีกเลยนะครับจนนักบุญยอแซฟตายไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับตายยังไงอายุเท่าไหร่ไม่มีใครรู้นะครับ อันนี้ก็เป็น ประวัติของนักบุญยอแซฟนะครับคร่าวๆที่บันทึกอยู่ในพระวรสารนะครับแต่ว่าตอนหน้านะครับผมจะมานำเสนออีกมุมหนึ่งนะครับก็คือ ประวัตินักบุญยอแซฟที่ไม่ได้มีในพระวรสารสี่เล่ม เราก็อาจจะได้ข้อมูลเพิ่มมานะครับว่านักบุญยอแซฟ มั่นกับแม่พระยังไงนะครับหรือว่าตายตอนอายุเท่าไหร่ ตายยังไงนะครับเราก็จะมาติดตามต่อตอนหน้าแล้วก็ตอนนี้ก็นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ